สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกันนะคะคอนเฟิร์มคนเดิมมาแล้วค่ะ นี่นะคะ วันนี้น้องขอมาตกแถวบ่อทรายค่ะ นี่ นี่ก็คือหมายที่น้องขอมจะตกค่ะ นี่ นี่นะคะ อุปกรณ์ที่น้องขอมใช้ก็จะเป็น คัน บอสไซเล็กค่ะ แล้วก็รอกไอเกียสเปโลแล้วก็ซ้ายไอเกียร์ ดับเบิล เอ็ก จากบริษัท บี พี โอ ค่ะ นี่แล้วก็กระเป๋า บี พี โอ ค่ะ แล้วก็หมวก
อืม
บี พี โอ ค่ะ นี่สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะเหยื่อที่น้องข้าวหอมใช้ก็จะเป็นเหยื่อโจน่าค่ะ นี่
ของใคร
ของข้าวหอมค่ะ
อ่า เป็นกบยางของน้องข้าวหอมคอนเฟิร์มเองนะคะ
นะคะวันนี้น้องข้าวหอมเบิกตัวใหม่เลยค่ะ
อ่า มาดูดิ ว่าเหยื่อตัวใหม่ที่เปิดใช้วันนี้จะเป็นยังไงบ้าง
นี่ไปแล้วค่ะ ไปกันเลย ให้ใจนี้หน่อย